สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ มาแห่เขยพี่น้องก็อยู่บ้านเนาะหมู่ แต่งงาน มาแห่หมู่แต่งงานพี่น้อง อยู่บ้านเนาะ พี่เจ้าบ่าวเฮา ย่างเอาเลยจากบ้านเจ้าบ่าวไปหาบ้านเจ้าสาว พากันย่างเลยพี่น้องโอ้
มันได้เงิน
พากันย่างไปพี่น้องเอ้ย บ้านเดียวกันก็เลยย่างเอาเนาะ โอ้
เปิดเปิด
อืม
ฮะ เฮ้ยมันมีได้นี่แล้วเฮ้ยมันมีทันมานี่แหละเนาะ
ไอ้ห้าแห่ตายตะมูตัวเองนะไม่แห่ตาย
ถ้าเขาเอาก้อนเขาพูดทันได้เคยเอา
แห่เขยพี่น้องแห่เขยเนาะ บ้านเดียวกันเจ้าบ่าวอยู่บ้านใต้เจ้าสาวอยู่บ้านเหนือย่างเอาเลย โอ้โต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้เขยหล่าแน่เนาะ
Welcome to ดี เจ เกิด So Hot.
สิฮอดแล้วพี่น้อง
จะไปถามเขาเขาพร้อมแล้วละบ่
สิฮอดเฮือนเจ้าสาวเลยเนาะ หยุดซะก่อนเพิ่นว่า หยุดไปถาม เจ้าสาวก่อนเนาะใกล้สิฮอดเฮือนแล้ว อยู่ทางหลังนี่แหละพี่น้องเฮือนเจ้าสาว โอ้ขอโทษขออภัย
ได้เท่าไรล่ะ
ตัวนั้นน่ะสาม
ปานนะเฮกันย่าง
ถ่ายรถแล้ว
ฮะ
บ่ติดเด้อเขาเจ้าว่า
มีแล้วปานนะเฮกันย่างว่ะ
บ่แม่นสิใกล้ๆนี่พี่น้องเฮือนเจ้าสาวพี่
เออ
หลานสาวอันเจตุยนั่นแหละเนาะ
หลานสาวเจตุย
แม่นเฮือนมันก็ติดเฮือนเจตุยเนาะ
แม่น
อยู่เทิงพี่เฮาบัดอยู่ลุ่มสุด
หางบ้านหัวบ้าน
เจ้าสาวบัดอยู่เทิงสุด ประมาณกิโลหนึงประมาณพันกว่าเมตร
พูดแล้ว
โอ้
ถ่ายยังบัดนี้
ถามไปถามเจ้าสาวเบิ่งก่อนว่าพร้อมแล้วบ่ กันพร้อมแล้วเพิ่นก็สิแห่ไป ถ่าก่อนพี่น้องถ่าก่อน หาเบิ่งยากเลยพี่น้องเอ้ยย่างมา
ฮะ ว้าย ยังบ่ทันพร้อมอยู่
เจ้าสาวยังบ่พร้อม เจ้าสาวยังบ่พร้อมพี่น้องถ่าซะก่อนเพิ่นว่า โอ้โหอยู่ก็อยู่ ผู้เข้าไปอยู่เฮือนหมดแล้วบ่
เออ
ถ่าก่อนพี่น้องเจ้าสาว
ล่าสุดแห่มาตั้งแต่ดึกแต่ไกล
<laughs> เจ้าสาวยังบ่เปิดทาง
มาฮอด มาฮอดพระเจ้าสาวยังบ่ทันเพาะ
เจ้าสาวยังบ่พร้อมเฮาก็ถ่าก่อนพี่น้อง
ใกล้กันเนาะ โดย อันนี้
อ่า
เสิร์ช เสิร์ช
ถ่าก่อนพี่น้องถ่าก่อนเนาะ
ว่า
ยังบ่พร้อมครับบ่พร้อมท่าก่อน
เจตุย เจซี
อยู่ เห็นบ่อยู่ฮะ
เจซีก็มา
ที ทีมงานเพิ่นนั่นแหละเนาะ
กับผู้เลิกผู้หนึ่ง
จากข้อยก็มีฮู้เขาเจ้าบ่เลย
อะไรมันมายืน
มายืน
มายืนเกิด
ต่างอากาศ มายืนต่างอากาศ
มายืนนี่แหละวะเคยแต่ว่าเศร้า
เออนี่ได้ฝ่ายเจ้าสาวนี่ฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าสาว อายกันเลยได้บาดนี้ บ้านเดียวกันซ้ำ
ซ้อมซ้อมเบิ่งพิธีฮีตคองของเผ่าผู้ไทยเนาะ
แม่นอันนี้คือ
มันสิคือกันทั้งลาวแต่ว่าแห่เคยนี่ก็สิคือกันอยู่
คือกัน
แต่ว่าต่างแต่ว่ามันไกลนี่แหละ
สีสันที่เห็นคักๆก็คือบ้านเฮาเนาะผู้ไทยเพิ่นสินุ่งเสื้อดำนี่เห็นบ่พี่น้อง
เสื้อดำหมอ
แม่นเสื้อดำย้อมหมอแล้วเนาะ
เสื้อดำหมอนำหมอเสื้อดำหมออ้าวอุ้มเสื้อก็เมื่อยละบาด
<laughs> หาปงหาหยังไว้ละบาดนี้
เอาแล้ว
อืม
หมอหมอมีถือใส่ได้นี่
<laughs> ท่าท่าพี่น้องเอ้ยท่าอ่ะเริ่มหมอเชิญนะก็เลยเนาะอันนั้นได้ได้แต่ทางฝ่ายสายที่ย่างอยู่แถวนั้น
ยังลืมลืมลืมไปแล้ว
ท่าก่อนพี่น้องเนาะสักครู่เนาะเพิ่นยังบ่แล้วทางเจ้าสาวยังบ่ทันแล้ว
มีได้เด้
ไปไปไปแล้วพี่น้องไปแล้วบาดนี้
ไปจวดไปจวดล่าลักตื้นเลยว่าเร่งรถใช่เดี๋ยว
เคยแตกนะเนาะไปพี่น้องไปพูดแล้ว
เจ้าสาวพร้อมแล้วพี่น้อง
มุ่งใส่เฮือนเจ้าสาวบัดนี้
มาแล้วพี่น้องเพราะว่า
ว้าว ใครเป็นอันนั้นนะเอาใครเป็นหมอสื่อทั้งเฮาน่ะเออเอานี้
หมอชื่อนะ หมอชื่อว่าเนี่ย
บ่ได้ชื่อได พ่อโคตรกับโคตรเพิ่นว่า
สีกงกงบ่
สีกงกงสีโคตรโคตรอ่ะดีเท่านี้เฮาฮอดแล้วพี่น้องฮอดเฮือนเจ้าสาวแล้ว คือเฮือนเจ้าสาวเนาะมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
สาวฟ้อนลั่นทำพี่ฟ้อนไส้ฝ่ายเจ้าบ่าวฟ้อนไส้
อันนี้เจ้าสาวเพิ่นฟังเจ้าสาวอันนี้เข้าไปแล้วเพิ่นก็สิต่อรองกันบัดนี้ ไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าเบื้องข้างในเนาะ เออ
สินสิน
เดี๋ยวหาเบิ่งแถวนี้ก่อน มีบ่ ไปอยู่ทางนั้นก็ได้พี่น้อง มีบ่ มาฮอดแล้วพี่น้อง
เรา เอา กา ทางไผ่ดงมาปกไว้แล้วเนาะ
เพิ่นก็สิเว้าพิธีบัดนี้
กาเพราะว่าใบใบสัญญาแต่งดองเนาะ
นี่ลูกสาว
สั่นแลผู้สำลักสำคัญของเฮาทางไผ่ดอง
อันนี้ลูกสาวนะ
มีฮู้ได้มีฮู้ได้
เนาะ เออมานั่งฟังนำกันตัวใด
บ่ครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่นน่ะนั่งข้างแม่นี่
มันบ่ถือกะ เออ อันเปลี่ยนแปลงได้ในเวลา
ฮะ
มีฮู้คือกันเด้อ
นี้เนาะถ้าเซ็นกันไปแล้วแล้วก็
โอ้มีแม่น
ถ้าได้อ่านไปแล้วแล้วก็ถูกต้องแล้วก็เพิ่งแล้วก็เปลี่ยนบ่ได้เนาะ
ฮะ
สั่นแลเพื่อบ่เป็นการศึกษาเวลาการมอบให้ทั้งผ่านในบ้านเพิ่นเนาะเป็นผู้อ่านใบ อ่าน้ำตาลเนาะ
ถอดมือ ดอง
ค่าดองห้าหมื่นเลยเนาะ ค่าดองห้าหมื่นทอดสองหมื่น
เอาครบไฟบ่ไฟดอง
ค่าดองห้าหมื่น
ทางฝ่ายซ้าย
ค่าสามเจ้าถามเจ้าบ่าว
มาครบบ่
ทอดสองหมื่น
เออท่านครบแล้วก็สิระบบในการจัดตั้งเลย
ข้างไปซ้าย
เออ
แต่ได้พอเท่านั้นนะบ่เสือเกี้ยวได้บ่พอเท่า ฮะ ซองได้อยู่
ได้
เคยปลอมเล่นนะฮะไปเขามีได้เฮอเอาผู้แป้วได้
อ่า
เออ
เขาเอาผู้น้อย
อันเป็นอะไรเพิ่นสิป้อนไข่ก่อนบ่
เออก็เฮอเอาผู้
<laughs> เขาเอาผู้น้อย
หรือว่า เออเพิ่นยังแต่ง เขา เขาเวียกทางการจัดตั้งก่อนเนาะเอาเซินพะวัน
นี่เป็นว่าโอ้โลดเออเอา
เป็นจังกวน
อ่า
เราขอความสงบเนาะ
ก่อนอื่นขอนับถือผู้เฒ่าท่านแก่พร้อมทั้งพ่อปู่ตาพร้อม
เพิ่นเว้าเรื่อง
พ่อแม่
พิธีอยู่พี่น้องตอนนี้
ทั้งสองฝ่ายตลอดทอดพระผู้บ่าวผู้สาวเนาะ ฉะนั้นผู้ข้าตามในนามต่างหน้า ตามมติตกลงของ ตามมติตกลงของผัวเมียคู่นี้แม่น ชายสมสู่ยิ่งหรือยิ่งสู่ชาย
อันนี้นะเหินเจ้าสาวบ่
อันนี้ชายสมสู่ยิ่งเนาะ
เหินเขาเลยบ่
ถ้าถ้ากรณีชายหนียิ่งหรือยิ่งหนีชาย หรือปะห่าง ในทางที่บ่ถูกต้อง จะมีความปรับไหมจะมีการปรับไหม ตามฮีตของประเพณี ฝ่ายชายถามเอา นำ
ดูทุกคน
พ่อแม่ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงถามเอานำพ่อแม่ฝ่ายชาย
พอไว้นี่ ผู้หญิงกับผู้ชายหรือผู้ชาย หรือผู้หญิง
ลายเซ็นเจ้าบ่าว ท้าวสีพรลายเซ็นเจ้าสาวนางอ่อน
ผู้น้อยผู้ชาย เออ
ลายเซ็นนายชายฝ่ายชาย ท้าวอ้วน
เสื้อดำนะ
ลายเซ็นผู้ปกครอง
อ๋อ
ฝ่ายหญิงท้าวกาย ลายเซ็นผู้ปกครองฝ่าย ลายเซ็นนายชายฝ่ายหญิงสมสุข
ตอนนี้ยังเว้าเรื่องพิธีอยู่พี่น้อง
ลายเซ็นพยานฝ่ายชายเท้าสุขเท้าน้อยเท้าคำ ลายเซ็นพยานฝ่ายหญิง
ตัวเป็นพยานเพราะ อ้าวเท่าข้าว
สมพร
เออ ต้องข้างขี้ไม่ขึ้นมาเนาะ
สมพรเท้ากีเท้าพรศรี
โอ้ข้างขี้ไม่ได้
ลายเซ็นผู้ปกครองฝ่ายหญิงนางชอน
เออวัดเขียนเอาเลยเนาะ
ลายเซ็นปกทบ้าน
เพิ่นเริ่มเป็นผู้เว้าเลย
ลายเซ็นหัวหน้าหน่วยเก้า
ชอบมึงดู
ท้าวสมพงษ์
กันนั้นแล้วก็บ้านเฮาถูกปะ
คือว่า
เออ ซึ่งพอจากที่มีคือเนาะ
ไม่
ช่วงนี้จะช่วงถกเถียงกันอยู่พี่น้อง ค่าดองสองหมื่นเนาะเออค่าดองห้าหมื่นวางสองหมื่นตามเจ้าบ่าวแม่นบ่เอ้ย วางสองหมื่นเนาะค่าดองห้าหมื่นเนาะ แต่ว่า
เอาก็มันสิละเอียดละออ
เพิ่นวางสองหมื่นเนาะ ค่าดองห้าหมื่นวางสองหมื่นพี่น้อง
เนาะ ผู้ผู้การเองนี่ก็ มาจากเมืองคำพอง
ขายออกอีกแล้วหมดแล้วในเฮือน
อ่าเป็นหมอสูตรที่อายุยาวที่สุดเนาะ
แต่ยังบ่ได้แต่งหมอคุณหมอแต่งแล้ว
เอ่อ
ยังเนาะ
ปัจจุบันนี้ก็อายุก็พอดีได้เก้าสิบห้าปี
มีแต่ขอเนาะ ขอเลยบ่ ยังได้แต่ขอพี่น้องยังบ่ได้แต่งเนาะ
มามาจากบ้านมันเมืองยืน เอ่อสารวันเขตตำ ที่ขออนุญาตนำเฒ่านำแก่อ่านำการจัดตั้ง เอ่อบ้านระหว่างของเฮา
ใกล้สิผูกแขนแล้ว
เนาะ ที่ว่า อันอิงใส่เจ้าภาพเนาะ ลอยผู้ตาสู่ตามลอยเวลาตอนนั้น ลูกว่าต่อไปเนาะประเทศตาเมือง
ก็สิเป็นหมู่เพื่อนพี่น้อง
สายแก่มา
บรรยากาศภายในงาน
นาวันกำหนดโดยอันไว้นาทวนของพระ
กับข้าวก็
นักสังฆนา
บ้านเฮาก็มีแต่ลาบมีแต่
ปีเดือนหานี้
ต้มเนื้อนั่นแหละเนาะ
ตกตามมอสมา
แล้วก็ขาดบ่ได้เขยลาวเพิ่นว่า
ไป การที่ขอเชิญเชิญเข้ามาสถานที่นี้ทำพิธีสู่ความด้วย ที่เรามีตาตุลาภา
ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นก็ยังเข้าพิธีพาขวัญอยู่เนาะ
ก็มานาสีการเข้า สู่ขวัญในนี้เทิน สู่ขวัญในอันเจเจมอน และก็สู่ขวัญให้เมีย ชื่อแล้ว เมียที่พร สู่ขวัญแล้วให้ทั้งคู่ได้มั่งได้มีให้เงินไหลนองทองไหลมา บ่เจ็บบ่มาป้อนเข้าไข่ขวัญเจ้าทั้งสอง ตามทำนองโบราณเก่าไว้หมอบอกให้ว่ามือนี้วันดีเพิ่นเสี่ยวสองสีเฮียงมอนซ้อนเสือ ให้เจ้าได้สืบเสือพ่อแม่แทนเฮือนถึงปีเดือนพ้นโอยห้องหำวันเจ็ดแปดคำให้เจ้าได้จำศีลวันสิบสี่สิบห้าคำให้เจ้ายินดีดอมตักบาทอย่าได้ขาดไทยสินเตไสยาขวัญคิวลีลา ขวนข้ายิ่งแยงขวัญปากแหงและขวัญข้างขวัญเอาบางขวัญล้มพำพร้อมให้เจ้ามานั่งออมล้อมอยู่ผ้าขวัญว่ามาเด้อ
งานแต่งหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่ก็ว่าได้อ้ายก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกป้า ลูกป้าเขยหล่าเนาะ
มาเด้อขวัญเ
อยากว่าอ้ายก็ได้ว่าหมู่ก็ได้เข้าโรงเรียนพร้อมกัน
อ้ย มือนี้แม่นมือดีปีนี้แม่นปีเฮาพวกผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็แม่นมือนี้วันนี้หัวขาวเกิดเป็นเด็กน้อยก็แม่นมือนี้วันนี้
บ้านเดียวกันเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้ พากันย่างขึ้นมาแห่เขยก็ย่างจาก
คอยทานได้แทนเฮือนก็แม่นมือนี้วันนี้
บ้านเจ้าบ่าวขึ้นมาบ้านเจ้าสาวบ้านเจ้าบ่าวผัดอยู่กับ
มือเขาเต็มสางหล่นคือก็แม่นมือนี้วันนี
ห่างบ้านเจ้าสาวผัดอยู่หัวบ้าน ย่าง้ขึ้นมาก็ม่วนพี่น้องเนาะ
สามวันให้เจ้าได้เครื่องมาท เจ้าเด้อ
ตอนนี้เพิ่นก็
ถ้าเมื่อได้เจ้าเครื่องของผากมาหา
เริ่มผูกแขนกันแล้ว
ให้แขนเท้ากายแขนนางสุดสว่างใบพัมพ่อไม่มีใจอ่อนน้อมสมเสย เจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้างเจ้าอย่าได้อ่างสรรพสิ่งสันใด อันไรไกลให้เจ้าเอิ้นว่าเซอเซอ ไล่หมาให้เจ้าเอิ้นว่าเซเซ ไล่คุ้ยให้เจ้าเอิ้นว่าหุยหุยเจ้าอย่าได้ดื้อเตเตียวสู้ยาโตนาเจ้าโกรธเจ้าอย่าได้ปะโพดสรรพสิ่งสันใด ให้มีใจเลื่อมใสต่อนางแก่นไทย เจ้าเป็นลูกสะใภ้เจ้าหักแม่ผัว อย่าได้ว่าหวนหัวขวัญผัวสิงสู่เจ้าบูนักปราชญ์พังคำถึงเดือนดำอย่าเที่ยวลิ้นย่ำคำเฮือนหลังตำนั่นก็แม่นเฮือนอาใส่ตาสูงหลังใหญ่ขอบทอดใส่ปั้นล้มไล่ลมกลมนั่นแม่นเฮือนพอเอ๋ยสั่นต่อหลังสูง นั่นแม่นเฮือนลุงแลเฮือนป้าหลังใหญ่กวางตั้งใส่แขน